我觉得都长得一样呀。都那个样子嘛，中国人嘛。哇，他们好像都挺高的，是吧？你说有多高？一米八几？虽然个儿不高，我掉了底下。
ทุกตัวของทหารม้าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ สังเกตดูนะคะ ทหารทั้งหมดในนี้ หกพัน กว่าตัวนะคะ ที่ยืนอยู่ข้างล่างนี้ ค่ะ ตรงกลางจะเป็นช่องเป็นช่องนี้นะคะ ตรงกลางยังเป็นช่องที่ยังไม่ได้ขุดด้วยนะคะ
咱俩怎么走？从这边走吧。
วันนี้เราโชคดีนะคะ ได้มาชม
总之，咱俩得选一条路，然后肯定是不能再回头了。
สุสานจินซีนะคะ อย่างใกล้ชิดมากๆค่ะใหญ่มากนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ สุสานจินซีฮ่องเต้ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจะปักกิ่งไปปักกิ่งนิดเดียวเนาะจำได้ปะ
เราลงอันนี้นะ
เออมาก่อนมามา
ยก
น้องถ่ายไหมลูก น้องเอง
อือฮึ